อาจารย์ไม่แตะเรื่องทนายแบรนด์เนมเพื่อประชาชนเลย ทนายตั้มเหรอครับ จะให้ผมพูดถึงก็พูดได้ไม่เห็นมีอะไรเลยตอนนี้เขาก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการอำนวยความสะดวกส่วนจะจริงหรือเท็จก็ต้องให้เขาชี้แจงเอง นะครับก็เป็นบทเรียนครับทนายตั้มนำรูปบิ๊กโจ๊กมาโพสต์ นะ บิ๊กโจ๊กก็บอกไม่น่าไปโพสต์เลยพอโพสต์เสร็จแล้วมันก็เข้าตัวเอง นะครับเพราะว่าทนายตั้มเป็นคนดังไปโพสต์กับคนมีอำนาจคนดังกับคนมีอำนาจมันก็เลย ถูกสังคมตั้งคำถามว่า นะ เป็นการใช้เส้นใช้สายหรือเปล่าก็แค่นั้นก็ต้องรับผลกระทบไปแค่นั้นนะ นะครับก็ต้องรับผลกระทบไปนะครับถามมาก็ตอบนะครับ นะถามว่าผมกับทนายตั้มเป็นเพื่อนกันมันก็เพื่อนกัน นะ ส่วนทนายตั้มจะทำผิดหรือถูกเขาก็ต้องรับเวรรับกรรมเขาเอง จะให้ผมไปนั่งซ้ำเติมอะไรคงคงคงไม่ไม่ใช่หน้าที่แต่แต่ผมก็ อธิบายให้เห็นว่าเรื่องการอำนวยความสะดวกเนี่ย ในประเทศไทยมีเยอะ ไม่ใช่เรื่องเข็นกระเป๋าหรอกเรื่องการลัดคิวแซงคิว ทำบัตรประชาชน ไปแจ้งความได้รับการดูแลเป็นพิเศษหรือว่า เอ่อการขออนุญาตต่างๆมันมันมีเยอะ และก็มีมานานแล้วระบบเส้นสายไม่ใช่เรื่องแปลก ที่จอดรถสำหรับคนมีเส้นมันก็มีเป็นเรื่องธรรมดา นะเพียงแต่ตอนนี้ก็คุณชูวิทย์กับทนายทนายตั้มทะเลาะกันก็เถียงกันไปเถียงกันมากระแสเขาปลายทางคุณชูวิทย์เพราะสังคมมองว่าชูวิทย์แฉเพื่อชาติส่วนทนายตั้ม เป็นทนายแบรนด์เนม อะไรก็ว่ากันไปก็เถียงกันไปไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม นะ นะถามว่าจะให้ผมไปซ้ำเติมทนายตั้มผมคงไม่ทำหรอก ใครอยากจะใครอยากจะซ้ำเติมอะไรเขาก็ตามสบายผมไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าผมเป็นเพื่อนกัน นะแต่ว่าเขาทำอะไรเขาต้องรับกรรมเขาเองทำชั่วก็ได้รับกรรมทำดีก็ได้ดีทำดีก็ขึ้นสวรรค์ทำชั่วก็ตกนรก ชื่อเสียงบารมีที่สร้างมาก็จะหมดไปเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม นะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะ อืมถามมาก็ก็ตอบ ก็ทนายตั้มกับคุณชูวิทย์ก็ทะเลาะกันไป นะ ทนายตั้มก็ต้องเป็นบทเรียน นะ การโพสต์ การโชว์ขับรถหรู นาฬิกาแพง กินหรูอยู่สบายทนายตั้มก็ต้องต่อไปผมว่าเขาคงไม่กล้าโพสต์แล้ว พอโพสต์แล้วทัวร์ลง นะครับก็ก็ว่าไปเขาก็ต้องรับผลกรรมผลกระทบเข้าไปชื่อเสียงเกียรติยศก็ช่วงนี้ก็อาจจะป่นปี้หน่อยทัวร์เยอะ นะครับ ก็เป็นสิ่งของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะ นะเออเราเป็นเพื่อนกันก็ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตนเอง ทำอะไรก็ได้อย่างนั้น แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าทนายตั้มเขา ทำผิดหรือถูกอะไรก็ต้องให้เขาชี้แจงเองผมคงไม่ใช่โฆษกครับ นะครับชัดเจนนะครับ อาจารย์มีการยกกระเป๋าไม่มีครับผมก็ยกเอง นะครับแล้วอย่างผมก็ไม่ได้ขนอะไรไปต่างประเทศเยอะเวลาไปไหนมาไหนก็เสื้อผ้าไม่กี่ตัว นะครับ ใครจะแฉเพื่อเงินแฉเพื่อชาติก็ก็ก็ว่ากันไป ก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปก็รับเวรรับกรรมกันไปสวทรงเอถึงไหนแล้วสวทรงเอก็ เอ่อเป็นไงสวทรงเอ ก็คดีอยู่ที่อัยการในการยังไม่ได้สั่งฟ้อง อืมทนายทนายตั้มยังไม่ได้ทำผิดกฎหมายอ่าก็ใช่ยังไม่ทำผิดกฎหมายเลยเพียงแต่โดนวิจารณ์เรื่องความเหมาะสมความร่ำรวย คนก็มองว่าทนายตั้มทำไมรวย ทำไมเอ่อเสียภาษีน้อยอะไรต่าง ก็ต้องรอทนายตั้มเขาชี้แจงไปผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมเขารวยแล้วเขาเสียภาษีครบหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ได้บอกผม นะก็ว่ากันไป นะถ้าเขาเสียภาษีน้อยก็ถูกประเมินภาษีก็แค่นั้นเอง อยู่ในอำนาจมา แปดเก้า ปีเพิ่งมาหาเสียงลดค่าไฟค่าน้ำ คิดอย่างไรอ่าแล้วแต่พี่น้องประชาชนนะอยู่ในอำนาจมาตั้งนาน ไม่คิดจะลดค่าน้ำค่าไฟ นะไม่คิดจะ ขึ้นค่าแรงไม่คิดจะแจกเงินแต่พอหาสิพอใกล้เลือกตั้งแจกเงินแจกทองอืมนะคุณณัฐวุฒิสาเกตผมเชียร์อาจารย์ครับ นิสารัตน์อาจารย์มาภูเก็ตไหมจริงๆว่าสองสามวันนี้ต้องไปภูเก็ตนะแต่ผมให้ลูกน้องไป นะ กกตจะโดนเช็คบิลไหมก็นั่นเลยก็ต้องถามว่าใครจะเช็คบิล องค์กรอิสระมาจากไหนนะครับ มาจากสวสวมาจากไหนนะ ทุกวันนี้องค์กรอิสระสว แล้วก็ พวกคณะรัฐประหาร เป็นพวกเดียวกันหรือคนละพวกพี่น้องประชาชนก็ ตั้งคำถามมาทุกวันผมก็คงไม่ต้องไปตัดสินแล้วนะคิดเอาเอง คุณอะไร ปรินาบุกรุกป่าไปถึงไหนเรื่องอยู่ที่อัยการครับนะครับ ชอบอาจารย์ให้ความรู้ดีนะครับ ผู้ต้องสงสัยอยู่ในเหตุการณ์ตายหลายๆคนถือเป็นเหตุที่ศาลจะลงโทษได้ไหมก็เป็นพยานหลักฐานชิ้นหนึ่งนะ ในการจะลงลงโทษนะฮะ คดีฆาตกรรมเนี่ยมันต้องมีหลักฐานว่าที่ตายก่อนหน้านี้ ผ่าศพแล้วพบว่าสารพิษอยู่ในร่างกายแต่ถ้ามันไม่มีก็ การเอาผิดถ้าถามผมส่วนตัวยากนะอันนี้พูดตรงๆนะ นะผมไม่ใช่บ้าที่ตามกระแสอะไรต่างๆมันไม่ใช่นะ ผมไม่ใช่ทนายโหนกระแสนะไม่ใช่ทนายนะทนายของคุณหนุ่มกรรชัยไม่ใช่ นะครับนะ การจะเอาผิดมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายไอ้คนที่ตายตายก่อนหน้านี้มัน เขามีการผ่าศพไหมล่ะถ้าไม่มีมันก็ยากในการพิสูจน์นะจะไปพิสูจน์ได้ไงเขาเป็นอะไรตาย ก็มีแค่ใบมรณบัตรก็บัตรข้าววูบ นะเออหายใจไม่ออกหัวใจล้มเหลวอะไรต่ออะไรก็แค่นั้นแหละนะอันนี้ก็มันการดำเนินคดีไม่ใช่เรื่องง่าย การพูดง่าย นะพูดว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดความเชื่อความเห็นอะไรต่างๆได้แต่ว่าไอ้พวกนั้นมันไม่ใช่พยานหลักฐานพิสูจน์ความจริง นะครับ คุณพ่อเป็นอัลไซเมอร์จำและเซ็นเอกสารไม่ได้แล้วจะต้องจัดการกับทรัพย์สินพ่ออย่างไรลูกชายสามคนอ่าเนี่ยคำถามสร้างสรรค์ ไปจ้างทนายยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ไต่สวน ว่าเป็นบุคคลไร้ความสามารถแล้วตั้ง นะ ตั้งเมียคนตายเป็นผู้เป็นผู้อนุบาลหรือถ้าเมียไม่มีก็ตั้ง นะบุตรเป็นผู้อนุบาลแล้วก็ทำหน้าที่แทนได้เลยครับเนี่ยคำถามพวกนี้ผมอยากอยากให้ถามมันได้ประโยชน์ อืมไปไปมามาผมว่าอาจารย์ตรงไปตรงมากว่าทนายคนอื่นอ๋อขอบคุณมากครับคือผมก็พูดตรงไปตรงมาผมไม่มาสนใจกระสงกระแสอะไร นะใครเขาด่าแล้วก็ไปด่าไปโหนด้วยใครเขาด่า ผู้ต้องหาคดีวางยาก็ไปด่าเขาด้วย จะได้ได้ยอดวิวยอดไลค์มันมันไม่ได้ประโยชน์อะรายการของเราต้องการให้ความรู้ นะไม่ใช่ว่าโอ้เขาด่าทางไหนแล้วก็ด่าไปถ้าเราสวนหน่อยก็เรตติ้งตกโอ้โหไม่ต้องหรอกครับเราไม่ต้องมาหาเรตติ้งเราเป็นรายการให้ความรู้กับประชาชนรายการกฎหมาย นะครับชัดเจนนะ ไม่เลือกพรรคกัญชาเสรีอ่าก็แล้วแต่ท่านนะ ผู้ต้องหามีแฟนเป็นตำรวจก็ว่ากันไปตำรวจเขาเกี่ยวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงรองผู้กำกับคดีนางสาวออ่างก็โดนย้ายไปแล้ว เราก็ไม่รู้เขาเกี่ยวไม่เกี่ยวเราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใครเราก็ดูอ๋อมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราต้องเรียนรู้ไปด้วยพยายามดูหนังหลังบ้างไม่ใช่ดูแต่ละครไทย นะครับอืม พระมหาพลบอกอาจารย์พูดตรงๆดีมากครับ อาจารย์ทนายผู้หญิงเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์พี่หนุ่มกรรชัยหัวเราะด้วยอันนี้ก็อาจจะโดนโดนตำหนิ เพราะว่า ญาติคนตายเขานั่งอยู่ในรายการแล้วเราพูดไปแล้วหัวเราะไป <laughs> มันก็ดูแล้วมันก็อาจจะไม่เหมาะสมนะ อันอันอันนี้มันก็สมควรโดนด่านะเพราะว่ามันไม่ควรหัวเราะ แต่ผมว่าทนายผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะเผลอตัวไปอ่ะ เหมือนกับคนขึ้นเวทีปราศัยอ่ะ ก็ด่าไปเรื่อย ผู้สมัครพรรคผมจบแต่ นักเรียนนอกทั้งนั้น ผู้สมัคร อ่าพรรคตรงข้ามจบมหาลัยทักษิณนะเห็นนะผู้สมัครพรรคการเมืองทางภาคใต้ก็โดนด่าต้องไปขอขมาเขา เนี่ยทนายผู้หญิงคนนี้จะไปขอขมาญาติญาติคนตายก็ได้นะ นะ เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาให้สัมภาษณ์ออกรายการเนี่ยมันก็แบบไง นะแสงก็พาไปก็หิวแสงไปเรื่อยสุดท้ายก็ไงเผลอพูดไปผมว่าน้องผู้หญิงเนี่ยทนายผู้หญิงก็คงไม่ได้เจตนาอาจจะเผลอไป ปากมันพาไปสถานการณ์หนุ่มกรรชัยก็ถามไปแซะไปปั่นไปเขาก็อาจจะแบบโดนจับโยงจับอะไรไป รับรองบุตรแต่ตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วไม่ตรงกับตัวเองต้องไปทำเรื่องยกเลิกการรับรองบุตรหรือไม่อย่างไรกระทบกับมรดกไหมอุ้ยฟังแล้วแปลกนะเรื่องนี้นะ นะน่าจะมาหาผมนะเรื่องนี้เนี่ยเรื่องเรื่องแปลกนะไปรับรองบุตรแต่ปรากฏไม่ใช่ลูกตัวเองคุณวิน นี่คดีนี้น่าสนใจนะมาหาผมหน่อย เราไปยกเลิกได้นะครับ นะถ้ายกเลิกไม่ได้ก็ไปฟ้องศาลนะครับว่าเราไม่ใช่พ่อเข้าใจผิด เฮ้ยเรื่องแปลกนะเนี่ย โอ้โหเรื่องนี้น่าน่าทำข่าวนะเป็นเรื่องที่แปลกนะไปรับรองบุตรแต่ตรวจ ดี เอ็น เอ ก็กลายเป็นลูกคนข้างบ้านนะ เออก็แปลกนะเนี่ยคุณวินเนี่ยนะว่างๆมาหาผมหน่อยนะ เรื่องนี้น่านำเสนอข่าวแปลกเราไปรับรองบุตรก็ตายเป็นกลายเป็นลูกคนข้างบ้านไปแล้ว แสดงว่าเมียเรามีชู้หรือเปล่า หรือผลการทดสอบ มันเป็นยังไงก็ไปยกเลิกได้นะมันไม่ใช่ลูกเราไปรับรองได้ไงล่ะ เออ เราก็สำคัญผิดไปในสาระสำคัญเนี่ยการรับรองมันเป็นโมฆะไป นะครับว่าเรื่องแปลกมากนะไปรับรองบุตรกลายเป็นลูกของคนข้างบ้านไปเนี่ย มันทรมานใจนะ ยกเลิกได้ครับไม่มีปัญหาแล้วครับ นะไปรับรองไว้ที่ไหนสำนักงานอำเภอที่ไหนแล้วก็มาวันไหนแวะมาหาผมนะผมดูแล้วเรื่องนี้น่าสนใจนะเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ อืม จดมิเตอร์ไฟผิดเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ คุณวิชัยถามมา มันต้องดูว่ามันมันเกิดจากความประมาทหรือเกิดจากการจงใจ นะการกระทำความผิดอาญามันต้องเริ่มจากมีเจตนาก่อนว่ามีเจตนาไหมถ้าเจตนามันก็ผิดฉ้อโกงอะนะ แล้วเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยมีความผิดนะคล้ายๆหนึ่งห้าเจ็ดเขาเรียก ความรับผิดเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เกี่ยวกับพนักงานของรัฐอะไรเนี่ย ก็เหมือนกับหนึ่งห้าเจ็ดเราติดคุกอ่ะ อย่าซ้ำเติมประชาชนนะครับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า ค่าไฟก็แพง นะยืดหยุ่นก็ไม่ยืดหยุ่น นะเสียบอุปกรณ์ผิดเสียบสายผิด นะ นี่มาจด จดเลขมิเตอร์ผิดอย่าซ้ำเติมประชาชน ก็ฝากให้เป็นข้อคิดไว้แต่ผมไม่ได้ว่าใครนะบอกทุกวันในประชาชนก็จะ ลำบากจะตายกันหมดแล้วอย่าไปซ้ำเติม